สวัสดีครับ คลิปนี้จะให้ดู skill ของไคโดตอนแปลงร่างเป็นมังกรแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเล่นจริงๆเลยเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ก่อนไปดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการ unlock skill แปลงร่างเป็นมังกรด้วย ก่อนอื่นให้เราเข้ามาที่ Treasure Lock ก่อนนะครับ หลังจากนั้นมาคำว่า East Blue นะครับ อันนี้เลยครับผม เนี่ยนะครับ ที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกอันนี้นะครับ ผมเล่นไปแล้วนะครับ กดเข้าไปเล่นนะครับ ด่านนี้นะ หลังจากเล่นด่านนี้แล้วนะครับ มันจะ unlock ด่านใหม่ใน Grand Line นะครับ ดูให้ว่าด่านไหน เดี๋ยวนึงนะ นี่อันนี้นะครับผม อันนี้นะครับ เพื่อนๆลองอ่าดูง่ายๆก็ได้ ชื่อมันจะมีเขียนคำว่า destruction นะครับ
やってくれたな。
โหเท่มากมังกร หลังจากแปลงร่างแล้วนะครับ ผมจะโจมตีปกติให้ดูนะ อันนี้คือการโจมตีปกตินะครับ นี่ อันนี้ก็โจมตีปกติเหมือนกันไม่ได้กดใช้ skill นะ โอ้ครับ โอ้โห อันนี้สวยมาก โอ้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดูนะครับ มาดูกันว่า skill เป็นยังไง
あとはこいつらを倒すだけか。やるぜ麦わら。
skill แรกนะครับ
沈みにしてやる。
สกิลที่สอง โอ้โห สุดยอด
麦わら、どこだ。俺から逃げられると思うなよ。
ビッグマム、もう着いたのか。
ต่อไปนะครับเป็นสกิลที่สาม
こうなったら先にあいつをぶっ飛ばそう。
โอ้โห สกิลนี้
ビッグマムだと。
เป็นสายฟ้ารอบตัวเท่มากๆ
カイドウを倒す邪魔をしやがったら承知しねえぞ。
คือเราเดินไปทางไหนสายฟ้าก็ตามไปด้วยนะครับ
先に進むぞ。
もう逃がさねえぞ、麦わら。命取られる覚悟はできてんだろうな。
うるせえ、
こいつは痛え。
お前こそ俺の邪魔するな。
来いよ、ビッグマム。俺の力、思い知らせてやら。やってくれた。
俺の計画を台無しにしやがって。お前の首取らなきゃ落とし前がつかねえんだ。
だったらお前もここでぶっ飛ばす。誰だろうと俺はもう逃げねえ。
ひねりつぶしてやる。
石積みにしてやる。
โอ้ไม่โดนนะ แสดงว่าสกิลนี้ก็แกะแรงนะครับ แต่ว่า อ่าแต่ว่าสงสัยต้อง ให้ตรงเป้าหมายนะครับ
ビッグマム、一撃で吹っ飛ばされた。おろろろろろ。小僧がたった二人で俺を倒そうだと。
やっぱり強えな、カイドウ。
こいつは痛え。
俺の全力を受けてみろ。
まだ心は折れねえようだが、
อ้าว
潰して俺の戦力に加えてやる。
อ้าวชนะเลยเมื่อกี้นะครับ
ふざけんな。俺は海賊王になる男だ。
話にならねえ。最悪の世代だ。笑わせるんじゃねえ。お前らがやってんのはただの海賊ごっこだ。
キソカイドウ、前。
バカめ。こんな野郎と組んだくらい、俺の首が取れるとでも思ったのか。お前らみてえなガキが海賊王になるだと。図に乗るな、麦わら。俺の下につく気がねえならもういい。二人仲良く。死ねえ！
ルフィ！しっかりしろ、ルフィ。目を覚ませ。
また生きちまった。